ตื่นเช้าลงมาดูสวนพบว่าต้นไม้สวยงาม เลยมาเห็นบวบ โอ้โห นี่บวบยักษ์ใช่ไหมเนี่ย บวบยักษ์หรือเปล่าเนี่ย มันเลอะเลย มันเดินในสวนตอนเช้า นี่ครับต้นบวบเลื้อย เต็มหลังคาเลย กำลังออกพันอยู่กับตำลึง นี่ก็มะเขือยาว มะเขือยาวอีกต้นหนึ่งกำลังออกลูก อยู่ตรงไหนลูกมองไม่เห็น นี่
มะเขือไอ้ไม่ใช่อะไรนะบวบมาซ่อนอยู่ตรงนี้
นี่ครับกำลังห้อย
จะแก่ไปไหมเนี่ย
กำลังออกตรงนี้อีก
นั่นก็อีกลูกนึงไม่ใช่เหรอ เนี่ย
นี่
นี่ก็อีกสองลูก
ลูกใหญ่โต ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยครับ ปลูกตามธรรมชาติ